ถ้าคุณเป็นผู้ที่เริ่มทำเสื้อผ้าขายในอินเทอร์เน็ต หรือตั้งร้านเล็กๆ ยังไม่มีความรู้เรื่องการผลิตมากนัก เรายินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษา มาแต่ตัวกับหัวใจแฟชั่น นอกจากนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรา ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังประสบปัญหา ช่างออกงานไม่ทันหรืองานไม่ทันขายที่จำนวนเยอะๆต่อแบบ ลองปรึกษาเราได้
ท่านเพียงสร้าง pattern ต้นแบบเพียงแบบเดียว จากนั้นก็ใช้คำสั่งในโปรแกรมนี้ เชื่อมโยงส่วนต่างๆของ pattern เข้าด้วยกัน พร้อมการสร้างสูตรการคำนวณ เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้ ท่านก็เพียงใส่ตัวเลขของขนาดสัดส่วนที่ท่านต้องการ ตัวโปรแกรมจะทำการสร้าง pattern size ใหม่ให้อัตโนมัติ ประหยัดเวลา โปรแกรมสร้างแบบเข้ารูปนี้เหมาะมากสำหรับผู้ผลิตยูนิฟอร์ม หรือเครื่องแบบต่างๆ
โปรแกรมสร้าง pattern และเกรดไซส์อัตโนมัติ สามารถใช้สร้างและเกรดไซส์ pattern ได้ทุกชนิด โปรแกรมเป็นภาษาไทยมีความทันสมัยใช้งานง่าย เหมาะอย่างยิ่งกับงานเสื้อผ้าสำเร็จรูปทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอุตสาหกรรมหรือ tailor ประหยัดเวลาได้ผลงานในเวลาอันรวดเร็ว สามารถเก็บต้นแบบไว้ได้ไม่จำกัด ปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายทั้งในระดับมหาลัยและบริษัทเอกชนการเมนต์ทั่วไป ถ้าสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0853590250 หรือที่อีเมล it.pattern11@gmail.com